พระศาสดาพระองค์ก็บอกว่าการที่บุคคลคนหนึ่ง ที่เป็น บุตรก็ดี <coughs> ที่จะทำการตอบแทนบุญคุณบิดามารดา พระศาสดาพระองค์บอกอย่างไร พระองค์บอกว่า ถ้าบุตรคิดจะตอบแทนมารดาบิดาเนี่ยไม่ใช่ว่าจะตอบแทนได้ง่ายๆพระองค์บอกว่า ต่อให้บุตรนั้นเอาบิดามารดา มาแบกไว้บนบ่าทั้งสองข้าง ชั่วอายุร้อยปีให้มารดาบิดา กินบริโภคถ่ายอุจจาระปัสสาวะบนบ่าทั้งสองข้าง ตลอดทั้งร้อยปีจนบิดามารดาเสียชีวิตไป ก็ไม่ชื่อว่าบุตรนั้นได้ตอบแทนมารดาบิดาอย่างสาสม ถึงแม้ว่าบุตรนั้น จะเป็น พระเจ้าจักรพรรดิ มีขอบขันธสีมาคือมหาสมุทรทั้งสี่เป็นขอบขันธสีมาเป็นเขตแดน แล้วก็ตั้ง มารดาบิดา ให้ <coughs> ดำรงในตำแหน่งพระเจ้าจักรพรรดินี ก็ไม่ชื่อว่าบุตรนั้นได้ตอบแทนมารดาบิดาอย่างสาสม แต่บุตรคนใดก็ตาม ที่ยังมารดาบิดา ผู้ไม่มีศรัทธา ให้มีศรัทธาสัมปทา ในพระผู้มีพระภาคในพระพุทธในพระธรรมในพระสงฆ์ บุตรคนใดก็ตามที่ยังมารดาบิดา ผู้ไม่มีศีล ให้มีศีลสัมปทา บุตรคนใดก็ตามที่ยังมารดาบิดา ผู้ที่ไม่มีจาคะให้มีจาคะสัมปทา บุตรคนใดก็ตามที่ยังมารดาบิดา ผู้ที่ไม่มีปัญญาให้มีปัญญาสัมปทา ธรรมสี่ประการนี้เรียกว่าองคุณของพระโสดาบัน คือบุคคลผู้เข้าถึงโสตาปฏิยังคะ ผู้ที่ไม่มีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา ผู้ที่มีความไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา คือจิตของบุคคลนั้นย่อมน้อมเอียงเทียเอียงไหลเอียงไปสู่นิพพาน ถ้าใครได้กระทำ ศีลได้ได้กระทำซึ่ง ศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญา แก่มารดาบิดาชื่อว่าบุตรคนนั้นได้ตอบแทนมารดาบิดา แล้วก็ได้ประดิษฐานบิดามารดาไว้ในสุคติโลกสวรรค์ เพราะโอกาสที่มารดาบิดาจะตกไปเป็นสัตว์นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย ย่อมเป็นอาฐานะที่เป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้น ด้วยเหตุปัจจัยตรงนี้แหละ ถ้าคนที่เป็น บุตร อยากจะตอบแทนมารดาบิดาพระศาสดาพระองค์ก็บอกไว้ด้วยลักษณะอย่างนี้ คือยังมารดาบิดาให้เป็นผู้มีศรัทธาในพระพุทธในพระธรรมในพระสงฆ์ ในการที่เป็นผู้บริบูรณ์ไปด้วยศีลในการที่ผู้ที่เป็นผู้ที่มีจาคะรู้จักการให้ทาน ตลอดถึงรู้จัก ปัญญา คือเข้าใจได้เห็นตามความเป็นจริงว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจ เป็นของเกิดแก่เจ็บตาย เพราะฉะนั้น มันก็เลยเป็นเหตุเป็นปัจจัย ที่เราเวลาเราจะพูดเราจะแสดงธรรมก็ต้องอาศัยหลักพุทธวจนะ เพราะพระศาสดาผู้เดียว ที่รู้ว่าอย่างอย่างไหนเป็นความเจริญ อย่างไหนเป็นความเสื่อม อย่างไรเป็นกุศลอย่างไรไม่ใช่กุศล เหมือนที่ญาติโยมที่มาตรงนี้แหละถ้าคนเป็น บุตร หน้าที่ของบุตรเนี่ย ที่จะทำต่อทิศเบื้องหน้าเราจะต้องทำอย่างไร คนคนที่เป็นลูก แล้วก็ในฐานะคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ ในฐานะคนที่เป็นลูกผู้เจ้าบอกว่า เมื่อท่านเลี้ยงเรามาแล้ว เราจะเลี้ยงท่านต่อผู้เจ้าบอก นี่คือหน้าที่ของบุตรที่จะปฏิบัติต่อมารดาบิดา อย่างเช่นกรณีที่ญาติโยมได้กระทำบุญอุทิศให้กับมารดาบิดานี่แหละ แล้วก็สองทำจิตของท่าน สามดำรงวงศกุล สี่ ปฏิบัติ ตนให้เป็นทายาท แล้วก็ ข้อที่ห้าก็คือเมื่อท่านล่วงลับเมื่อท่านทำกาละล่วงลับไปแล้ว จักทำบุญอุทิศให้ท่าน ก็ด้วยการที่ตรงนี้แหละที่โยมโสได้มากระทำมีการรวบรวมญาติโยมมีการรวบรวมญาติธรรมนิมนต์ ภิกษุ มาสาธยายธรรมบทพระธรรมคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าที่เป็นพุทธวจนะเนี่ย มันเป็นการสร้างเหตุสร้างปัจจัย ที่จะให้บุคคลผู้ล่วงลับไปแล้ว ได้อานิสงส์ก็คือ ได้ประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นจากการทำกิจกรรม แล้วก็บุญตัวนี้มันเป็นบุญที่เป็นประโยชน์ทั้งผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเป็นประโยชน์ทั้งที่แขกที่มาร่วมงานแขกที่มาร่วมงานก็ได้ยินได้ฟัง คำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า